เบิ่งไข่เราเนี่ย
เจ็ด
เบิ่งหันได้
โอ้บ่มีดอกบานเลย
กำลังไข่แตก
ค่ะ อือหือ นี่จ้า ไปค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ่มีเป้าหมายจะมาสำรวจป่าบ่รู้ว่าเห็ดออกหรือจังไหนเพราะเห็นเขาจะโพสต์ใน Facebook อยู่ท่าอุเทนอยู่บ้านธาตุมีเห็ดออกตั้งหลาย ก็เลยพาน้องปูมา survey ว่าที่ได้อหย่างเนาะจ้ะเนาะแต่บ่ได้หวังอหย่างเลยจ้ะมาออกกำลังกายให้เหงื่อให้เหงื่อแตก อันนี้ก็เป็นเจดีย์ชวาเดกองกองเดวาบ่อยู่พม่าบ่แม่นเด้อจ้ะวัดเจดีย์ราชมงคล เจดีย์จ้ะงามขนาดตอนนี้ก็สิมาแวะเบิ่งเห็ดบดคือเห็ดบดจ้ะเนาะ เห็ดบดจ้ะถึกแดด อือหือ ปานเห็ดกระด้าง สองดอก หมดหรือยังมาจ้ะ
บ่ได้ขายแล้ว
บ่ได้ขายแล้วสิแกงกินแล้ว
เจ๊
กินอะไรจังหวัด
อันนี้อย่าบอกนะตรงหันหนะที่มันเคยค่ะ
หน้าบักแตน
แต่หน้าเป็นแล่นี่
เจ๊
เจเขาจะ
อยู่ใส่นี่
สวัสดีค่ะ มองเขาหาหน่อไม้หั่นแหละ
มันมองเฮาหาหันดีมอง
พูดแหละมองเขาไปมือหั่นแหละสวัสดีค่
หาหน่อไม้
พ่อมานี่พี่น้องจะมันนี่บ่ได้มานะพ่อ
ะ ค่ะ
เพิ่นมา survey มันนี่ก็เลยบ่ได้มา
จ้ะ มาเซอร์เวย์มาสเวก่อนบืน
มานะคะ
อืมเหมือนจังไปจ้ะ
ไปแต่ที่ห้า เบิ่งไข่เราเนี่ย
เจ็ด
เบิ่งหันได้
โอ้บ่มีดอกบานเลย
กำลังไข่แตกเบือ
เราตาตาเข้านี่แล้วสุเจ้าจะไปขุดกระปูใส่
จ้ะบ่รู้ไปเรื่อยๆพี่กี้นี่ไปเห็น แม่น้องโบ แม่น้องปูข้างทางป๊าดอ่อนซ้อนน้ำเขา บ่ได้ไปน้ำเขาเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าเพิ่นสิไป survey จ้ะ เออคืออื่นมื้ออื่นพี่น้องทารุ่นเด้อจ้ะเพิ่นสิพาไปตีห้าเนาะ ตอนนี้ก็เลยมาเก็บตกเห็ดผึ้งข้าวจ้ะเห็นดอกหนึ่ง มาเด้อ นี่จ้ะ แม่ปูยักมา เรือจะเพิ่นเตี้ยเพิ่นให้มาหาเบิ่งตรงนี้ งามเนาะปูเนาะ มันจงจ้ะ ไปไปเนาะปูงามเนาะ
นะ
โอเค เขี่ย เขาเจ้าเขี่ยกระเด็น จะเอาจนพอแกงสำหรับปูเนาะตรงเมื่อนี่จ้ะยัดมาลูก จะกินข้าว เขาจะเหยียบพร้อม เหยียบไปเรื่อยๆคิดว่าได้ก็ไม่ได้ จ้า โอ้สวยมากดอกนี้ มีพึ่งข้าว หน่อยเขี่ยแล้ว ไปเรื่อยๆเขี่ยกองแบบนี้จะไม่เห็นกันเลย ไปต่อ
เธอหนาเอาคาดมา
อืม
เธอหนา เอาคาดมาขูดเอา
งามเนาะ มันหน่อยเถอะเอาไว้ก่อน งอกใช่ลูกโอ้ย สวยมากปู ใกล้กันเลย โอ้โหในที่สุดก็ได้หาเห็ดผึ้งจ้ะ บ่ได้หาเห็ดผึ้งใหญ่อยู่ต่างประเทศก็บ่เป็นหยังสมีก็มีแห้ง เขาก็ได้เป็นเห็ดให้หา เนาะปู เห็ดปู มันเนี่ยเดี๋ยวอีเพิ่งเหยียบเลย น่าจะเขียบหน่อยขึ้นไปแล้ว มีหัวก็ร้องอยู่ บ่ลมอย่างเดียว
อันอีขนาด
ใส่ งามบ่
งามอยู่
ใส่ใส่ ดูสิ
เห็นว่าเป็น
โอ้โอ้โห อือหือ ก็ดีได้น้องปู นี่จ้า อือหือ ไปเลี้ยงเอาเลี้ยงเพิ่นเขียบปิวกระปู โอ้ยพอได้แกงเพิ่งออกเลยนี่งามแฮง นะคะ น้อยๆก็ออกตั้งหลายนะ งามแท้ปู ปูนะเนาะ แซ่บแซ่บได้ไปสุดตรงข้าวนะ ไปจ้ะ หลอกเลยล่ะจ้ะ ที่สมบูรณ์แน่ที่ตายแน่ เลยเป็นแบบนี้ ไปค่ะ มามา จ้าโอ้ดอกดูดอก นี่เห็ดผึ้งข้าว เห็ดผึ้ง ขาแดง ถ้าเป็นอยู่ต่างประเทศก็เห็ดผึ้งเลือด ไปค่ะ พันนี้เราต้องเยอะแน่นอน คันมือจะใช้เงินบ่คะ ก็จะได้เห็ดนะ โอ้โหสวยมากตรงนี้พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เห็ดผึ้งข้าว มากหลายหาเห็ดนี่ สู้ตายมันมือได้มือมีห่างนะจ๊ะ ออกเดินทาง ไปได้หมด ไปค่ะ เรือพระเจ้า
เดี๋ยวหาอยู่
ไม่หรอกจ้ะประกอบจีปอมจ๋าไปทางใดก็มาหลอกหลอนนี่ตานี่ จะมาหาเห็ดวะ
มาเฮ็ด
เรือข้าเจ้า
อ๋อให้เพิ่งออกอีเรียน
ให้เป็นข้าวจ้ะ
ครับเป็นข้าว
เรือข้าเจ้าเนาะ
พี่ที่ขอไว้ได้มีข้าวมีข้าวแล้ว มันมีเข่าแล้ว พี่ที่ขอบ่ได้
เขี่ยด้วยเจ้าหาจากดอกดู
เห็นดิ
ใจนี่ ตายละ
โอ้ยอาหารเคลียร์บ่ได้ ยังไม่นะ คือบ่เอาเสียม
เก่งเลย หนัก
เอาไง
หนักกว่าปูน
ร่องรอยเห็นไหม นี่นี่ร่องรอย
ทีมงานขวัญมาผ้าจ้า นี่พี่น้องจ้ะ สวยมาก
มาผมไข่นะครับ
ดูดู พอดอก ดอก แล้วต้อมจะมาเบิ่งคอยหาเห็ดนี่เร็วๆคอยเห็นแล้วนี่ มานี่
เอาอิ่มเลยครับ
จ้ะ เบิ่งนี่ได้สมีแล้ว
ทีมงาน เค พี พี
มาสองคนจะมันนี่
มาสองคนครับวันนี้น้องโบไม่ได้มา
เพราะว่าแม่น้องโบเพิ่นไปหาก่อนแล้วตอนเช้าบ่ได้ไปน้ำเพิ่นมันนี้เพิ่นไปเซอร์เวย์
อ่าก็คือมาเนี่ยเนาะผมยังโมได้พ่อดอกอยู่ครับ
ฟ้าวฟ้าวเบิ่งนี่จ้ะเบิ่งนี่เบิ่งนี่สร้าง
ถึงมาหอด
วาด อวบคือคนหาเลย
อ๋อ
เจ็ด
ทั้งขาวทั้งอวบเนาะ
ใช่ <laughs> ก็จะแซ่บเนาะเบิ่งนี่เบิ่งนี่
เสียไป ได้บ่
ได้หมานอยู่เบิ่งนี่จ้ะ
กำลังเข้ามาเนาะนั่นเด้อย่างหลายดอก
เบิ่งดิ
เออ
นี่อีกจ้ะ นี่เห็นบ่ โอ้ หมานได้จ้ะทีมงานนี่
บ้านนี้ผมก็สิหาเบิ่งคือกันแหละครับพี่น้อง
เออไปไปเคลียร์เดี๋ยวให้น้องปูทายให้ นี่สั่งค่ะ
ช่างภาพครับน้องโบบริมานำน้อง
เออ
ส่วนน้องโบอยู่เมื่อกี้นี่
ว่าจังได
ไปรถวะ
นี่จ้ะเบิ่งโอ้ยพอดีแกง จะพึ่งข้าว
บ่แม่นกับเจ้าล่ะ
ต้องมีความอดทนจ้ะ พระเจ้าหรือเฮา
เฮานี่ละ
แม่ละบุ
เฮาเมื่อกี้นี่นะเห็น
เขาเห็นตรงนี้ด้วยเนาะ นี่จ้ะ ไปต่อ เก็บไปเคมาก็ได้เองแหละเนาะบอลเนาะ ไม่เชื่อแค่ แค่เส้นบางๆนะปูเนาะ เส้นบางๆของ ระหว่างเขากับเราล่ะนี่ปู มีดอก นะคะ ต้อมจะเห็นหรือยัง
บ่
เราเห็นเราได้ดอกนึง
ปวดแขนอ่ะ
ดอกน้อย
ผมก็พยายามสูงกว่านี้ สูงกว่านี้ผมพยายาม
เขี่ยเขี่ยจนกระเด็นแล้ว
ใช่ไหม
นี่นี่ นี่ นี่จ้ะ นี่ แต่ตอมเราเคลียร์จน
ใช่
ไข่ขาวออกเลยยังไม่ได้
โอ้
นี่ค่ะ เคลียร์เคลียร์อีกชั่วโมงหนึ่งก็เมื่อ
ผมหลุด
พอแกง
หาจนเมื่อยยังบ่ได้พอดอกอยู่
นี่
เออ จะติดเรียบร้อยเนาะ
ใช่มาหอดล่างแกงเลย
เมื่อล้างแกงเลยมา
ไปไปช่วยกัน
ครับไปครับ
ไปค่ะ
เพชรมาเต็ม
เอา
โอเค
นี่ค่ะ ก็ที่ได้แต่ละดอกบ่ได้ง่ายเลยจ้ะ
ไม่
ถ้าใจบ่รักนี่ถอนเนาะปูเนาะ
แมน
ถอนตัว หายากจ้ะเฮ็ด มันมาใกล้ๆนี่ค่ะ อือหือ อือหือ สวยมาก ขานางแบบ
ก็คือเรียว
ไปค่ะ นี่จ้ะ หาเท่านี้แหละตาต้อมจะเหยียบ จะเหยียบมันหลายอีกมือสองหมื่นอะไรเนาะตาต้อมเนาะ ตาดอกไง แต่มันก็บวิดคนออกคนหลายกว่าเห็ด เบิ่งนี่ นี่จ้ะ มีความสามารถปานนั้นบ่ อือหือ
กล่องน้ำมัว
หัวเนาะมันเบอร์ บ่เอาดอกพอหมด วิดขึ้นมาแล้วนี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะโอ้อวบมาก ชมความสวย อ่าสวยมากขายาว แคทแรดเลย เขี่ยออกตุดพร้อม ให้มดโขกยังเจอ ที่ตรงสะอาดก็เจอแล้วเนาะปู
เนี่ย
แพ้ก็อยากเจอตรงสะอาดสะอาด เกิดเกิดเป็นใจ มาเนาะ แต่ต่อมเขี่ยเลยได้ตรงนี้เมื่อกี้
แม่นบ่
อ่าคุณปอด เดี๋ยวเอาซ้อนดิเอา
มาแต่ผู้เดียว
อ่าเดี๋ยวกินแกงเห็ดแล้วมัน งามงามงามเขี่ยแบบนี้
ท่านนี่เพิ่นหาเฮ็ดบ่ได้ได้อีหลอกสองอัน
นาน จะไปเอาอยู่ไหน จะไปเอาหลอกอยู่ซ้าย
เนาะครับนี่นะครับ
นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ เห็ดพึ่งขม พึ่งขมก็เอา จะต้อมไปแล้วจ้ะไปอัดลาด <laughs> นี่อีกจ้ะ
ละเมื่อย
เอามา เอามาซอยตะต้อม ช่วงนี้เพิ่นจะเฮ็ดคลิป YouTube เนาะ ซอยๆกันนี่ค่ะ นี่เขาได้สำเร็จแล้วจ้ะปู อืมมันจะดอกสวยๆนะปูเนาะ หมานอยู่นะ อันนี้เป็นเห็ดจมูกหมูนะคะ
นั่นแหละ
แต่ว่าแถวไอเพิ่นบ่นิยมกินจ้ะ จังหวัดอื่นเพิ่นกินได้นี่ จมูกหมูนี่
อ๋อ
เนาะ อุดอุด บ้านไอบ่กิน น่ารักเนาะ แต่ว่าบ้านไอกินเห็ดอันนี้ เห็ดอร่อยและก็แพงนะจ๊ะเห็ดผึ้งข้าวอูปู เช็ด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 โอ้ไฟ เสียรุดซ้ำ โอ้โห มีซิ่งมากเลยปูอย่ามาลูกใกล้ๆโอ้สวย ว้าว อวบ มีความสุขจังเลย ไปค่ะ มันเหยียบไปกระทึกกับจัก โอ้
แต่ว่ามีแถวนี้นั่น
ไหน
นี่
อ๋อเห็นละ ค่ะเรือ เก็บไปเรื่อยๆนะคะ คนหากันหลายจ้ะ คนหาก็เยอะเห็ด
ล่าสุดจะตีลังกา
โอ้ย ดูสิ ขายาวมาก ขานางงาม นี่ เห็นไหม
บ่เห็น
เห็นไหม เห็นไหม
โอ้
ไปค่ะ ออกกำลังกายได้ดีขนาดเลย น้ำขวดที่สองหอนมาหอน คนหาเต็มอยู่ โอ้โหเนาะ
อืม
คนหาหลายฮะ แต่ว่าเขาไม่ มาบ่ถูกตรงสมบัติ เสียงน้องขี่อยู่ ขี่อยู่จ้า นี่ปูหันมา เจ็บ ปูมานี่ ไปทอหยุดมันก็แบบ ตอนนี้ก็ขอโทษนางด้วยจ้ะ เหี่ยมันก็ต้องมีบาดแผลกันบ้าง เขามาเป็นรถกระบะเลยนะเมื่อกี้นี้เนาะ
อืม
หลายคน หลายแห้ง ไม่เอาโทษเอาดอกเดียวนี่แหละ กูต่อสู้เมื่อหมดแล้วเลยจ้ะเหลือแต่แค่พี่พี กับปูเปี้ยว เขี่ยบ่เห็นเขาก็เมื่อน่ะปูเขาบ่ได้เมินคือเขา นี่ค่ะทุกคนจ๋า จากที่ตั้งใจมาหาอะไรก็ได้ ได้เห็ดพุง ได้เห็ดผึ่งข้าว เมื่อแล้ว เพราะว่าตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นจะพาพี่น้องไปป่าเห็ดละโงกกับแม่ค่ะเจ้าน้องปูน้องโบนะจ๊ะเนาะสำหรับวันนี้อายกับน้องปูก็ขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะเด้อ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ตามมาลูกเนาะ พกขนาดป้า ลองตกอยู่นะนะข้างหน้านี่ ก็สิออกไปเลย
โอ้ยได้หลายเติบเด้อไปขายก็ประมาณห้าสิบบาทพอนี่ มีแต่อวบๆเนาะค่ะเนาะไม่ได้แกะให้เบิ่งนะจ๊ะ อันนี้ที่ไอซื้อกับแม่น้องเกดสองร้อยหมดนี่ นี่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย